สวัสดีครับ อยู่กับผมพีนะฮะวันนี้นะครับเรามาตัดผมด้วยตัวเองที่บ้านกันดีกว่านะครับในช่วงวิกฤตโควิดระบาดเนี่ยนะครับร้านตัดผมซาลอนต่างๆเนี่ยนะครับต่างก็มีมาตรการให้ปิดบริการถึงสิ้นเดือนเมษาเลยนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังทำงานอยู่คราวนี้มันก็เกิดความรำคาญแล้วเมื่อผมยาวบางคนปั๊บปั๊บผมยาวแล้วนะฮะแต่บางคนถ้ายังได้ work from home มันก็ยังดีนะฮะแต่สำหรับคนที่ยังต้องทำงานเนี่ยนะน่าเป็นห่วงนะครับเอาว่าความสวยความงามเนี่ยเป็นเรื่องของคนทุกคนนะฮะไม่ใช่แค่ผู้หญิงทางเดียวนะครับผู้ชายก็เดี๋ยวนี้รักสวยรักงามกันแล้วนะครับเรามาลองตัดผมกันด้วยตัวเองดีกว่าเดี๋ยวพี่จะลองตัดผมด้วยตัวเองง่ายๆนะครับลองดูครับลองดูรอบๆก่อนนะครับไม่มีเก้าอี้หมุนนะฮะ สั้นมาตลอด โอเคก็ขอข้ามขั้นตอนการหนีบผมไปนะครับก็ตอนนี้หนีบผมเสร็จแล้ว นะครับตัดไปเรื่อยๆค่อยๆเล็ม ก็ดูกระจกนะครับก็จากตอนแรกนะครับเราก็ไล่ไปอีกเราค่อนข้างยากนิดนึงแต่ก็ดูกระจกควบคู่ไปด้วยนั่นเองนะ
ตรงนี้มันจะยากตรงที่ว่าเราใช้มือขวา อ่ามือขวาตัดข้างซ้ายเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงมันจะไม่เหมือนเราตัดข้าง อ่า ข้างขวาตัดข้างขวานะฮะ
โอเคก็ได้ทำการไถข้างๆเรียบร้อยนะครับก็อาจจะมีต้องไปพึ่งกระจกด้านหลังนิดนึงนะนี่ให้ดู ข้างหลังนะครับซึ่งต้องบอกว่ายากนิดนึงแต่เราอาจจะต้องเป็นทรงทูบ็อกนั่นเองนะครับ นะครับประมาณนี้อ่ะดูไถไปก่อนนะฮะสำหรับช่วงไม่มีร้านตัดผมนะครับอ่าไม่มีร้านตัดผมเราก็ พึ่งพาตัวเองไปนะครับ ผมจะเอาออกไม่เยอะเนาะไม่เยอะไม่เยอะ เพราะว่าผมยังสั้นอยู่ โอเค โอเค ก็เดี๋ยวจะทำการซอยอีกนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปสระผมเราลองมาดูกันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับ หลังจากเราเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ในการที่ลบคมรอบๆนะครับ แล้วก็ซอยผมนะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ข้างด้านขวานะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็อ่าด้านซ้ายนะครับ ซึ่งต้องบอกว่างานอาจจะไม่ได้เนี้ยบเท่ากับให้คนอื่นตัดนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ บางทีเราก็อาจจะดูแลตัวเอง บ้างนะครับ ในการที่เราจะต้องออกข้างนอกนะครับ ก็ผมไม่รุงรังนะครับ อดทนนิดนึงนะครับกับ หนึ่ง เดือนสำหรับ Social Distancing นะครับ โอเคนะฮะสำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจที่จะลองตัดด้วยตัวเองครับลองดูนะครับว่างๆนะครับแล้วมีโอกาสเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับว่า พี พี จะมีสาระดีๆอะไรมาฝากให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ชมกันยังไงก็คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ